สวัสดีครับสำหรับวันนี้เรามาฟังความคิดเห็นชาวสิงคโปร์และกัมพูชานะครับหลังทีมชาติไทยนะครับเอาชนะสิงคโปร์ไป 3-1 ประเดิมนัดเปิดสนามซีเกมส์ 2023 นะครับ ซึ่งเกมครึ่งแรกครับเริ่มมาได้ 7 นาทีนะครับทีมไทยเนี่ยโยนบอลขึ้นจากทางขวานะครับก่อนจะเป็นอาชิตพลนะครับที่โหม่งบอลตั้งไปที่กลางประตูนะครับให้ธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับได้โขกขึ้นเน้นๆพาให้ทีมชาติไทยนะครับขึ้นนำไปก่อน 1-0 และมานาทีที่ 38 นะครับทีมไทยเนี่ยก็มาได้ประตูเพิ่มจากเกมรุกที่ทำบอลมาถึงกรอบเขตโทษนะครับและเป็นอาชิตพลนะครับยิงเข้าไปแบบไม่พลาดนะครับไทยออกนำไป 2-0 และก่อนหมดเวลาครึ่งแรกได้ 5 นาทีนะครับสิงคโปร์มาได้ประตูตีตื้นจากการยิงของนิกกี้นะครับทำสกอร์สิงคโปร์ขยับไล่มาเป็น 1-2 และจบครึ่งแรกที่สกอร์นี้และมาในครึ่งหลังนะครับเริ่มมาได้ 5 นาทีเนี่ยไทยเนี่ยได้ประตูจากจังหวะที่พงศกรเปิดบอลจากทางขวาให้ปุรเชษฐ์ทอดสนิท ยิงบอลไปโล่งๆนะครับทำให้ทีมชาติไทยฉีกนำไป 3-1 นะครับหลังจากนั้นนะครับก็เป็นทีมไทยนะครับที่ครองบอลบุกได้มากกว่านะครับแต่ไม่มีสกอร์เพิ่มเติมใดๆนะครับทำให้จบเกมนะครับทีมชาติไทย เอาชนะสิงคโปร์ไป 3-1 เก็บ 3 แต้มแรกในการแข่งขันฟุตบอลซีเกมครั้งนี้นะครับ ซึ่งนัดต่อไปในทีมไทยเนี่ยพบกับมาเลเซียนะครับในวันที่ 6 พฤษภาคมนะครับเวลา 16 นาฬิกาโดยเรามาเริ่มฟังความคิดเห็นกันเลยครับเริ่มจากฝั่งสิงคโปร์ก่อนเลยนะครับเหมือนกับทุกครั้งมันสิ้นหวัง ซึ่งท่านต่อมานะครับบอกว่าฉันคิดว่าเหมาะสมแล้วนะที่ประเทศไทยชนะไป ในคอมเมนต์ต่อไปครับชาวสิงคโปร์ท่านนี้นะครับกล่าวว่า ฉันมีความสุขเพราะอย่างน้อยเราก็ได้1ประตู ท่านต่อไปครับแสดงความคิดเห็นว่าแน่นอนว่าเราทำได้ดีกว่าหนังสยองขวัญครั้งก่อนในเวียดนามแต่ไทยนำหน้าเราอยู่ 9-1 IQ ฟุตบอลต้องพยายามอย่างหนักต่อไป ก็ในซีเกมครั้งก่อนนะครับทีมชาติไทยก็ยำสิงคโปร์เละเลยนะครับ ท่านต่อไปครับแสดงความคิดเห็นว่าผลงานที่ดีจะดีขึ้นในเกมต่อไปต่อไปครับ ประตูที่ 3 ของไทยคือของขวัญการป้องกันสิงคโปร์กำลังหลับอยู่ ท่านต่อไปครับทีมสิงคโปร์ล้มเหลวมีข้อบกพร่องทางด้านแท็กติก ก็ชาวสิงคโปร์หลายคนนะครับบ่นนะครับว่าแท็กติกของโค้ชเนี่ยไม่ควรจะเล่นเกมป้องกันนะครับก็บางคนเนี่ยอยากให้เล่นเกมรุกมากกว่านะครับเพราะว่าทีมสิงคโปร์เนี่ยมีตัวที่หนากว่าแล้วก็สูงกว่าทีมชาติไทยนะครับ ท่านต่อไปครับแสดงความคิดเห็นว่า ฉันเห็นส่วนหนึ่งของเกมและสังเกตว่าผู้เล่นสิงคโปร์ ไม่มีความมั่นใจที่จะก้าวไปข้างหน้าในฟุตบอลคุณต้องเสี่ยงและพยายามฝึกฝนการยิงระยะไกลมากขึ้น คนไทยตัวเล็กกว่าเราเราควรเข้าปะทะกับพวกเขามากกว่าและกระแทกใส่พวกเขาให้หนักขึ้น โดยรวมแล้วอย่างน้อยฉันเห็นได้ว่าพวกเขากำลังพยายามอย่างหนักการเล่นที่ดีและทำต่อไป และคนนี้นะครับเข้ามาตอบกลับในเมนคนนี้ว่าคิดว่าเป็นโค้ชที่ทำให้พวกเขาคิดเช่นนั้นโค้ชคนนี้บอกให้พวกเขาเล่นตั้งรับ ซึ่งชาวสิงคโปร์ท่านต่อไปนะครับก็ตอบกลับว่าพวกเขาเล่นในรูปแบบใด ดูเหมือนว่าระบบ 4-5-1 สำหรับผม คอมเมนต์ท่านต่อไปครับทำได้ดีมากพวกเราแพ้กับทีมที่เป็นเจ้าแห่งซีเกมมันไม่เป็นไร กระบวนการเรียนรู้แม้แต่ทีมชุดใหญ่ของเราไม่สามารถเทียบพวกเขาได้ พวกคุณทำได้ดีแล้ว ต่อไปครับ ไม่ต้องสนใจเรื่องคะแนนมันเกี่ยวกับประสิทธิภาพและความเต็มใจที่จะเล่นมากกว่าการตีเสมอ ต่อไปครับ ไม่อายใครที่พ่ายแพ้จงเข้ารอบสุดท้ายสู้ต่อไปนะเด็กๆท่านต่อไปครับแสดงความคิดเห็นว่าแพ้เวียดนามในนัดต่อไป และตกรอบการแข่งขันก่อนพิธีเปิด ท่านต่อไปครับบอลสิงคโปร์กำลังตกต่ำแน่นอนซีเกมไม่สามารถชนะได้อย่าคาดหวังที่จะคว้าแชมป์เอเชียนคัพและฝันถึงการผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลกเว้นแต่พวกเขาจะกลายเป็นเจ้าภาพอย่างกาตาร์ ท่านต่อไปครับเรามีงานต้องทำอีกมากในการจบสกอร์ไทยเจาะทะลุแนวรับของเราได้อย่างไรสิงคโปร์ยังต้องพัฒนาต่อไป ครับนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวสิงคโปร์นะครับเรามาต่อที่คอมเมนต์ชาวกัมพูชาเลยครับนักเตะไทย ได้มั่นใจในเกมนี้ ซึ่งท่านต่อมานะครับมาตั้งข้อสงสัยนะครับอายุต่ำกว่า 22 ปีทำไมไทยตัวใหญ่จัง และชาวกัมพูชาท่านนี้ครับตอบกลับว่าฉันก็สงสัยเหมือนกัน แต่คอมเมนต์ต่อไปนะครับมาตอบว่าเมืองไทยเขาอุดมด้วยอาหารของกินมากมายอุดมสมบูรณ์ไม่เหมือนกัมพูชาไม่ต้องทำงานหนักแบบเราไม่ต้องแปลกใจ ซึ่งคอมเมนต์ต่อไปครับคนนี้นะครับตอบกลับว่าพวกเขาโตไวเรานั่นแหละที่ตัวเล็กเอง และท่านนี้ครับกล่าวว่าแต่ฉันไปเมืองไทยแต่ไม่เคยในอะไรแบบนี้เลยนะ ท่านนี้ครับกล่าวว่าพวกเขากินอาหารต่างประเทศเรียนต่างประเทศมีโภชนาการเพื่อสุขภาพแต่ตอนนี้เขมรเรามีแต่ขี้ยา และท่านต่อไปครับก็มาตั้งคำถามอีกนะครับพวกเขา เล่นในชุดใหญ่บ้างไหมสงสัยเหมือนกัน ไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปครับ ถ้าประเทศเรามี VAR มันจะเจ๋งขนาดไหน ซึ่งท่านนี้ครับตอบกลับว่า VAR มันแพงมากกัมพูชาเรายังไม่สามารถจ่ายได้ คอมเมนต์ต่อไปครับขอแสดงความยินดีกับไทย ทีมของคุณทำได้ดีทั้งบอลยาวและเกมโต้กลับสิงคโปร์จำเป็นต้องแก้ไขจุดอ่อน และกลับมาแข็งแกร่งขึ้นความรักและความเคารพจากกัมพูชา กีฬานำมาซึ่งสันติภาพและมิตรภาพ ซึ่งคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาท่านนี้นะครับแสดงความคิดเห็นว่า พูดกันตามตรงนักเตะสิงคโปร์ไม่มีสปิริตของทีมเลยและพวกเขากำลังเล่นเหมือนนัดกระชับมิตรไทยเล่นดีมากยินดีด้วย ต่อไปครับยินดีด้วยไทยแลนด์กองหน้าของคุณทำได้ดีมากในครึ่งแรก ต่อไปครับเรื่องธรรมดาไม่มีอะไรแปลก ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าอาเซียนเกมเพื่อสร้างมิตรภาพให้กับสมาชิกอาเซียนแต่แฟนคอมเมนต์ไร้สมองกรุณาคิดอีกครั้งก่อนที่จะแสดงความคิดเห็น ครับนี่ก็เป็นคอมเมนต์ชาวสิงคโปร์และกัมพูชาบางส่วนในคลิปนี้นะครับท่านมีความรู้สึกกันอย่างไรบ้างต่อผลการแข่งขันในครั้งนี้นะครับสามารถแสดงความคิดเห็นมาได้ใต้คลิปเลยนะครับ แล้วเจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ